นะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.0 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ พร้อมกับ เทอร์โบ 2 ลูก หรือระบบ bi-turbo นะครับ เกียร์อัจฉริยะ 10 speed อันดับแรกเลยโลโก้อะคริลิกสีดำสวยงามตรงนี้นะครับคำว่า Ranger นะครับ ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ของไม่ดีของดีติดจากโรงงาน กระจังหน้า อันนี้พิเศษหน่อย อันนี้เป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับ กระจังหน้า Raptor FORD ไม่ใช่กระจังหน้าอย่างเดียวลูกค้าอยากได้แบบว่า อยากได้หน้า Raptor เรายกกันชนมาทั้งดุนเลยครับ ข้างวันนี้มาจาก ล้อขอบ 20 นะครับ รัดด้วยยาง 27555 R20 นะครับของ Toyo Tires นะครับ Open Country RT นะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่ายางกึ่งออฟโรดแล้วก็ใช้ในเมืองนะครับ เสียงมันดังไหมดังครับ แต่มันไม่มากเหมือนกับพวกยางมัด นะครับ ช่วงล่างนะครับ โช้คอัพเป็น monotube นะครับ มาพร้อมกับปีกนก คู่นะครับ double wishbone สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับ ก่อนอื่นจะไปชม คลิปที่จะรีวิวรถอยู่ด้านหลังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากเบอร์โทรกันด้วยนะครับ 0655522629 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็น Ford Ranger Next Gen รุ่น STROMTRAK นะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,399,000 บาท ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้างครับ เริ่มจากเครื่องยนต์เลยนะครับ เครื่องยนต์ที่อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.0 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ พร้อมกับ เทอร์โบ 2 ลูก หรือระบบ bi-turbo bi-turbo คืออะไร bi-turbo ตัวนี้คือนะครับ มาดูเดี๋ยวผมอธิบายเทอร์โบก่อนเลย เทอร์โบตัวนี้เป็น bi-turbo เทอร์โบให้มา 2 ลูกนะครับทำงาน ในรอบต่ำและรอบสูงอธิบายง่ายๆคือเป็นความต่อเนื่องในการขับขี่นะครับ เวลาขับมาในรอบต่ำต่อด้วยรอบสูง มันจะ กดแล้วก็มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอรอบไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ สังเกตดูว่า การวางเครื่องยนต์ body เนี่ยครับ body จะอยู่ เห็นไหมครับ body อยู่นี่แต่เครื่องยนต์อยู่ต่ำลงไปกว่าตัว body นะครับเพื่อให้เป็นการ service ได้ง่าย นะฮะฝาโฟมตัวนี้เป็นการเขาเรียกว่ากันความร้อนได้ดีซับเสียงเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับเวลาขับมาไกลๆเครื่องยนต์ร้อนๆ เราสามารถเอามือไปจับได้ไม่มีความร้อนนะครับระวังอย่างเดียวคือระวังหนูแทะแค่นั้นเองนะครับผม ด้านนี้เป็นระบบ เบรกนะครับ electronic brake booster จะทำงานร่วมกับ เรดาร์ Adaptive Cruise Control แล้วก็กล้อง เซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีว่ายังไงนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับหรือ Electronic Brake Booster ทำงานก็จะ smooth กว่าถามว่าแตกต่างกับเบรกที่มันเป็นหม้อลมไหมนิดหน่อยนะครับแต่มัน ใช้แล้วเวลาเราถอยจอดเองเบรกเองอัตโนมัติอะไรเงี้ยมันสามารถทำงานตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหล่อเย็นอันนี้เป็นกระปุกใส่น้ำปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้เป็นกรอง นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ ส่วนนี้เป็นหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำตัวนี้ระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้านะครับควบคุมโดยดีเลย์ ยังไงเอ่ย เครื่องยนต์นะครับถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆจะมีมูเล่สายพานนะครับที่ หมุนร่วมกับตัวพัดลมของหม้อน้ำแต่ Ford Next Gen ทุกรุ่นแยกกันนะครับโดยสิ้นเชิง ทำไมครับเพราะว่าพัดลมจะไม่ไปฉุดแรงของเครื่องยนต์210แรงม้านี่จะวิ่งมาเต็มๆเลยนะครับใช้งานได้เต็มที่นะครับไม่เกี่ยวกันแล้วครับแยกการทำงานกันเลยไม่ฉุดแรงนะครับ แบตเตอรี่เป็นระบบแบบ AGM นะครับหรือระบบเรียกกึ่งเจลนะครับตัวนี้ภายในจะมีโครมกิจอยู่ด้านในนะครับกันของเหลวเวลาเราขึ้นออฟโรดหรือว่ามีการโอนเอียงของตัวรถ ของเหลวที่อยู่ด้านในแบตเตอรี่เนี่ยจะไม่ไหลออกมาด้านนอกทำลายชิ้นส่วนในห้องเครื่องนะครับเราทดสอบมาแล้วนะครับคว่ำแบตเตอรี่ลงมาอะไรก็ไม่ไหลนะครับน้ำข้างในนะไม่ไหลออกมานะครับมาพร้อมกับตัวนี้แหละครับ ไดชาร์จ ตัวนี้250 แอมป์นะครับทำงานร่วมกับแบตเตอรี่แบบ เกรดดีๆอยู่ในรถยุโรปทุกราคาเลยนะครับจ่ายไฟถึง800 CCA นะครับทำไมถึงจ่ายไฟขนาดนั้นต้องใช้ไฟมากขนาดนั้นเพราะว่าส่วนมาก รถฟอร์ดนะครับภายในจะเป็นระบบไฟฟ้าแทบจะ 90% นะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับระบบไฟฟ้าเราเสถียรมากเพราะว่าเรามีแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟเสถียรกำลังของไดชาร์จที่มีพละกำลังที่มากนะครับ ส่วนแอร์จะอยู่ด้านนี้ท่อแอร์ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่สตาร์ทพอดีน้องเขาสตาร์ทไปเมื่อกี้ยังมีน้ำอยู่เลยนะครับและเย็นไวมากเพราะอะไรเพราะเราแบ่งโซนเป็นสองฝั่งโซนร้อนกับโซนเย็นฝั่งนี้จะเป็นพวกเทอร์โบนะครับพวกเกี่ยวกับความร้อน แล้วก็มันจะไม่ไหลมาฝั่งนี้มากนะครับทำให้แอร์ของเราเนี่ยเย็นมากเลยทีเดียวนะครับห้องเครื่องเครื่องยนต์อยู่ประมาณนี้นะครับเครื่อง 2.0 ลิตร210แรงม้า แรงบิดอยู่ที่500นิวตันเมตรนะครับพร้อมไบเทอร์โบคู่นะครับทำงานรอบต่ำรอบสูงนะครับเกียร์10 speed ย้ำกันอีกที เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้าของตัว STROMTRAK ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยโลโก้อะคริลิกสีดำสวยงามตรงนี้นะครับคำว่า Ranger นะครับติดมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ของไม่ดีของดีติดจากโรงงานกระจังหน้าอันนี้พิเศษหน่อยอันนี้เป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับกระจังหน้า Raptor FORD ไม่ใช่กระจังหน้าอย่างเดียวลูกค้าอยากได้แบบว่า อยากได้หน้า Raptor เรายกกันชนมาทั้งดุ้นเลยครับ ทั้งแผ่นนี้เลยนะกระจังหน้านี่เป็นกันชนของ Raptor นะครับ แต่ยังมีเซ็นเซอร์ 6 จุดให้เหมือนเดิมนะครับด้านหน้า 4 ด้านข้างอีก 2นะครับข้างละ1ครับฝั่งโน้นให้ความปลอดภัยหรือว่าใช้งานเวลาเราใช้ lane keeping นะครับมันจะทำงานเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับ ด้านล่างจะเป็น Adaptive Cruise Control ตัวนี้คืออะไรเป็นเรดาร์ที่สาดไปข้างหน้านะครับ เขาเรียกว่า รักษาระยะห่างเองได้เวลาเราใช้ Cruise Control รักษาระยะห่างเองได้ เวลามีสมมติว่ามีคนเดินผ่าน นะครับตัดหน้ารถนะครับในความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันจะเบรกให้เองอัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟ mini light นะครับเป็นสีส้มนะครับลูกค้า เปลี่ยนสีได้นะครับสีส้มหรือสีขาวนะครับอันนี้เป็นกระจังหน้า ด้านหน้าที่เราแต่งมาเป็นของ Raptor กระจังหน้าเดิมหน้าเดิมมันเป็นยังไงดูคันนี้ครับ ฮะนี่กระจังหน้าเดิม นะครับมันมีไฟ AUX lamp นะครับแต่ด้านนู้นเอาออกนะครับลูกค้าไม่ต้องการเราจัดให้กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับสวยงามมากนะครับผม ไฟนี่ให้มาเหมือนเดิมนะครับผม นี่คือหน้าเดิมๆของตัว STROMTRAK นะครับ แล้วมาถึงเขาเรียกว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง ไฟหน้าเป็นระบบ Biometric LED นะครับเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ มีไฟสูงไฟต่ำไฟดวงที่3นี่คือใช้เวลาเราเลี้ยวหรือหักมุมล้อเลี้ยวไฟดวงนี้จะติดนะครับ ไฟสูงกับไฟต่ำเนี่ยทำงานโดยอัตโนมัติไฟสูงเนี่ยครับเวลาทำงานในกรณีที่ว่าสมมุติเราขับรถต่างจังหวัดนะครับขับรถต่างจังหวัดถนนมืดๆไฟสูงจะทำงานได้เลยนะครับแล้วในกรณีที่มีเพื่อนร่วมทาง ขับรถสวนทางมานะครับเราจะทำงาน พร้อมกับกล้องที่อยู่ด้านบนนะครับจะจับเขาเรียกว่าแสงไฟที่สาดเข้ามาหน้ากระจกในระยะ700 เมตร ไฟสูงจะดิบต่ำให้ลงอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะ drop ลงให้นะครับ ทำให้ไม่ไปแยงตาของผู้ขับขี่ที่สวนทางเรามานะครับ เวลามันสตาร์ทไฟหน้าเนี่ยครับมันจะ calibrate หาองศา ของมันเลยนะครับไฟพวกนี้ Matrix LED จะอยู่ในพวกรถยุโรปนะครับยกตัวอย่างเช่น Audi นี่ไฟมันจะหันซ้ายหันขวาเลยครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าลองสตาร์ทดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกล้องช่วยจับด้วยนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ไฟมันจะสาดไปมาดวงบนจะขึ้นลงนะครับ ดวงล่างจะไปซ้ายขวานะครับ ไฟต่ำนะครับผม นี่คือความอัจฉริยะของมันคำนวณองศาแสงได้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight นะครับทรง C cam นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมลืมเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูเวลาเลี้ยวดูไฟดวงที่3นะครับ มาดูไฟดวงที่3กันนะครับ เวลาเลี้ยว นะครับ มันจะติดส่องมาด้านข้างเลยครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยของด้านข้าง จุดอับที่เรามองไม่เห็นเวลาเราเข้าป่า หรือมีสิ่งอยู่ข้างๆ ถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายมือผม นะครับเลี้ยวก็จะติดเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ มันทำงานเฉพาะเวลาเรา เลี้ยวนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยด้านข้าง ให้เห็นแบบ ชัดเจน ยิ่งขึ้นนะครับ สามารถมันสาดที่จริงออกมาตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมยืนตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ นี่คือความชาญฉลาดของ Biometric LED นะครับ เซ็นเซอร์เรามีให้กัน 6 จุดอย่างที่ผมบอกไป ตัวนี้มันสามารถ ถอยจอด เข้าซองเองอัตโนมัติ ถอยเลียบฟุตบาทได้เองอัตโนมัตินะครับ เบรกเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าครบครันเลยในแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้ง่ายๆสบายไม่ต้องกลัวถอยไม่ได้นะครับ ด้านข้างครับ มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างวันนี้มาจาก ล้อขอบ 20 รัดด้วยยาง 27555 R20 นะครับของ Toyota นะครับ Open Country RT นะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่ายางกึ่งออฟโรดแล้วก็ใช้ในเมืองนะครับ เสียงมันดังไหมดังครับ แต่มันไม่มากเหมือนกับพวกยางมัดช่วงล่างนะครับ โช้คอัพเป็น monotube นะครับ มาพร้อมกับปีกนก คู่นะครับ double wishbone นะครับ เพิ่มความนุ่มนวลให้กับ ตัวรถได้มากยิ่งขึ้นนะครับเบรกดิสเบรกเป็น4ล้อเลยนะครับของรุ่นนี้นะครับผม แก้มข้างก็มีสัญลักษณ์ของใบ เทอร์โบเห็นไหมฮะ สีดำสวยงาม STROMTRAK นะครับ ตัดสีแดงนะครับ บันไดข้างเดิมโรงงานเลยครับตัวนี้ นะครับ ฝาครอบ กันรอยเวลาเราเปิดปิดนะครับ กระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมกับระบบ Blind Spot Mode ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีไฟตัวนี้เวลาเราเปิดประตูด้วย มีไฟด้วย นะครับ พร้อมกับกล้อง 360 องศา นี่ฮะด้านข้าง ด้านหน้าก็มี ด้านข้างก็มี ด้านหลังก็มีนะครับ กล้องเรา นะครับ ไม่ต้องกลัว กระจกตัวนี้ในกรณีที่ เขาเรียกว่ามีมอไซค์ขับในเมืองมาชนนะครับมันสามารถพับได้อย่างนี้เลยหรือเข้าป่าไปโดนต้นไม้พับได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดความเสียหายนะครับ มัน safety ไว้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย ราวหลังคา เป็นราวหลังคา ใหญ่นะครับ STROMTRAK เนี่ย พร้อมกับตัวนี้ปรับได้นะฮะ นี่นะครับเวลาใส่ rack หลังคาจะมีให้ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า แข็งแรงมากครับ ราวหลังคาใหญ่มาก ด้านหลังก็จะเป็นล้อขอบ20เช่นเดียวกันช่วงล่างก็จะเป็น monotube เช่นเดียวกันแต่โช้คอัพตัวนี้นะครับของ Ford นะครับโช้คอัพจะอยู่นอกแคสซีครับ ความยึดเกาะถนนได้ดีมากกว่านะครับเพราะว่ามันรวบ ไม่ร่อนไม่ยวบยาบนะฮะ ข้างหลังมี sport bar ให้ ปรับได้5ระดับ นะครับนี่ครับกดอย่างนี้แล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่เป็นล็อกของเขานะครับได้5ระดับเลยนะครับผู้หญิงก็ เรียกว่า ไม่ต้องออกแรงเยอะผู้หญิงก็ทำได้ ฝาท้ายก็มีระบบ Easy Lift นะครับเบา นะครับตัวนี้พอเรานี่มันล็อกนะฮะ เพราะว่า รถมันล็อกอยู่แต่ถ้าเปิดกุญแจ เห็นไหมฮะนี่คือการกันแบบว่าคนมานั่งเล่นท้ายรถท้ายรถเวลาเราอ่ะ ไปจอดในห้างหรือไปจอดในที่สาธารณะ น้ำหนักเบานะครับนี่ผมใช้2นิ้วยก มี Easy Lift นะครับผ่อนแรงได้ดีมากโลโก้หลังของ Ford นะครับเป็นรมดำนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวอักษรเป็นสีเงินเหมือนเดิมแต่พื้นหลังจะเป็นสีดำกันชนท้ายเซ็นเซอร์6จุดนะครับแต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นของ Hummer มีไฟถอยมาให้มีหูลากมาให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์6จุดเช่นเดียวกันไฟท้ายเป็น LED นะครับ มาพร้อมกับ ระบบ Blind Radar อธิบายให้แบบง่ายๆคือว่าในกรณีที่ ลูกค้า ไปจอดรถ ซื้อกาแฟในปั๊มน้ำมัน มีรถบล็อกอยู่ขวามีรถบล็อกอยู่ซ้ายคนขับ อาจจะมองไม่เห็นในมุมอับ ถอยหลังออกมานะมีรถตัดมาด้านนี้นะครับ มันจะเบรกให้เองอัตโนมัตินะครับนี่คือการ safety ของ Ford นะครับใส่ตัวครอบไฟ ท้ายมาให้ด้วยสีดำนะครับลูกนี้ลูกค้าจะต้องมารับรถแล้วนะครับ สวยงามมากครับ สีดำ ตัวนี้ลูกค้าสั่งติดเพิ่ม roller shutter ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ว่า ลูกค้าเป็นช่างหรือว่าไม่ได้เป็นช่างหรือไปแคมป์อะไรนะครับ ตัวนี้ครับเราสามารถล็อกได้ไม่ต้องกลัวใครมาขโมยนะครับ มันจะใช้ระบบไฟฟ้ารถโรเตอร์เนี่ยทำงาน เห็นไหมครับ เป็นไฟฟ้า เลื่อนปิดเองได้ นะครับ ล็อกรถมันก็ล็อกแล้วฮะ ปึ๊บเปิดไปได้แล้ว สัมภาระที่อยู่ด้านหลังไม่ต้องกลัวสูญหายนะครับเก็บได้เลย นะครับ อันนี้เราไม่ได้แถมนะครับลูกค้าเขาสั่งเพิ่มมานะฮะ มาดูภายในกันบ้างครับ เบาะนะครับคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้8ทิศทางนะครับทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับ ตัวนี้ จะมีเขาเรียกว่าเหมือน Alcantara ตัวปีกข้างมันฮะ ตัวเบาะกลางจะเป็นหนังข้างจะเป็น Alcantara นะครับเหมือนกับว่ามันไม่ให้เรา ลื่นไถลเวลาขับรถเหวี่ยงแรงๆนะครับ นี่ครับหน้าจอแสดงผลนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับมาตรวัดตรงนี้เป็น8นิ้วนะครับ มันมีอะไรบอกบ้างมันมีนะครับ บอกอุณหภูมิหม้อน้ำ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง น้ำมันในถังวิ่งได้เท่าไหร่นะครับตัวนี้จะบอกให้นะครับรุ่น STROMTRAK นะครับ หน้าจอ Entertainment ตรงนี้หน้าจอกลางนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับเป็นทัชสกรีนนะฮะ รับโทรศัพท์มีคู่มือนะครับ ให้อยู่ในนี้เลยไม่ต้องไปหาคู่มือไหนคู่มืออยู่ในรถเรียบร้อยแล้วการใช้งานนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ แอร์เราสามารถปรับมือได้ด้วยนะครับหรือจะ บวกลบ เห็นไหมครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อุณหภูมิตัวนี้เป็นแอร์อิสระ ซ้ายขวานะครับฝั่งคนนั่งต้องการอุณหภูมิ 20 องศาฝั่งคนขับต้องการ 25 องศาแยกกันเลยแยกใครแยกมันนะครับ ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับผมนี่คือหน้าจอแสดงผลนะครับมีกล้อง ด้านหน้าเนี่ยครับมีตัวนี้มีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะครับแสดงผลด้านนี้เลยนะครับ หน้าจอจะประมาณนี้นะครับมีออโต้โฮ นะครับเปิดออโต้โฮได้เวลาเรา สมมุติว่าเราขับรถอยู่ในเมืองแล้วติดไฟแดงอยู่นะครับเข้าเกียร์ D เข้าเกียร์ D ปุ๊บ เราเผลอไปถอนเบรกนะครับตัวนี้มันจะหยุดให้เองนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่ารถมันจะไหลไปนะครับผม มีระบบการลื่นทะลงลื่นถลายมีหมดนะครับโหมด กระจายแรงเบรกนะครับมีโหมด เกียร์ e-shifter 10 speed นะครับ พร้อมกับ ตัวนี้ขับ4นะครับมีขับ2ขับ4ให้นะครับขับ4 high ขับ4 low นะครับแล้วก็มีโหมด นะครับที่หมุนว่า จะใช้โหมดอะไรในการขับขี่มีด้วยกันให้6โหมดนะครับเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมจะลองหมุนดูนะฮะ ตัวนี้เป็นโหมดขับปกติเห็นไหมครับจะขึ้นเป็นตัวรถอย่างนี้เลย นะครับ ตัวนี้เป็นโหมด Eco นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดลากจูง ตัวนี้เป็นโหมดฝนตกถนนลื่นนะครับจะเปลี่ยนเป็นระบบขับ4ให้อัตโนมัตินะครับ เพื่อการลื่นไหลขับ4ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ เป็นโหมดโคลนล่องนะครับแล้วจะมี เลนให้ด้านหน้าจอเนี่ยครับหน้าจอจะว่าเป็นล่องขับตรงไหนยังไงนะครับกล้องมันจะ สาดไปแล้วก็เราจะสามารถขับขี่ได้ง่ายนะครับ มีโหมด ทรายด้วยนะครับขับขี่ลุยทรายทะเลทรายนะครับ เห็นไหมครับ แค่เอามือหมุนตรงนี้นะฮะมือหมุนตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนโหมดไปให้เราเองอัตโนมัติ นะครับผม เห็นไหมครับนี่คือความชาญฉลาดของ Ford นะครับผม มีเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้า มีปุ่ม P ตัวนี้คือปุ่มที่ว่าเราใช้ถอยจอดเองอัตโนมัติเวลาเราใช้ ตัวนี้นะครับ เราต้องกดตัวนี้ค้างไว้ครับ นะครับกดตัวนี้ค้างไว้ จนกว่าจะรถจะถอยเสร็จนะครับ เราไม่ต้องไปจับพวงมาลัยอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้โหมด มี Cruise Control มี Set Up อะไรร้อยสั่งการด้วยเสียงนะครับเบาทรงเบาเสียงอยู่นี่หมดเลยนะครับ มี lane keeping ให้นะเวลาเราขับรถกดแล้วแบบว่าเราหลับในเราหลับใน นะครับ รถมันออกนอกเลน รถมันจะดึงกลับให้มา auto นะครับด้านนี้ก็เป็นโหมดต่างๆนะครับที่แจ้งมาตอนแรกนะครับมีเมนูมีออฟโรดมีลากจูง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรักษาระยะห่างที่ทำงานนะครับ เวลาเรากดใช้งานมันจะขึ้นเป็นขีด1ขีด2ขีด3ขีด4ว่าเราจะรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าเท่าไหร่นะครับเราปรับระดับได้เลยนะครับทำงาน พร้อมกับเรดาร์แล้วก็กล้องที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ นี่ครับล้อขอบ20หมุนง่ายขนาดนี้แต่เวลาเรา ใช้ความเร็วสูงพวงมาลัยมันจะหน่วงให้อัตโนมัตินะครับหน่วงแบบให้หนักขึ้นนะครับเพื่อให้หน้าไม่ไวนะครับไม่ต้องกลัวว่าพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วหน้าจะไวไม่ต้องกลัวครับนี่เราจะปรับให้อัตโนมัตินะครับพวงมาลัยก็ ปรับ เข้าหาตัวดันลงไป ขึ้นลงได้4ระดับนะครับ นะครับ นี่ก็คือภายในทั้งหมดนะครับผม อีกอย่างหนึ่งมีระบบ charger นะครับ wireless charger ให้ตรงนี้แล้วก็ มีUSB Type C Type A ให้นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ สบายครับอำนวยความสะดวก สบายมากเลยนะครับ ภายในเป็นคลิปแดงนะครับ STROMTRAK ด้ายแดงเดินด้ายแดงนะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ ความรู้ ในรุ่นตัว STROMTRAK นะครับ จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ มันไม่เหมือนกระบะครับ มันเหมือนรถ Luxury Car ในร่างของกระบะนะ1,399,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์โทรได้นะครับ 0655552629 หรือว่า YouTube นะครับ ช่องเจมกร007 นะครับ Facebook Fanpage เจนกร007 เช่นเดียวกัน วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วย แล้วการกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมกรต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ